สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด อายไหม แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมถามตำรวจ ดำเนินคดีแก้เก้อ ไล่ฟ้องมั่ว ทั้งที่ควรทบทวนจริยธรรม แนวร่วมธรรมศาสตร์ ถามตำรวจ อายไหม ดำเนินคดีแก้เก้อ ไล่ฟ้องมั่ว ทั้งที่ควรทบทวนจริยธรรมแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ออกแถลงการเรื่องการชักผ้าสีแดงซึ่งมีเลข หนึ่งร้อยสิบสอง ขึ้นสู่ยอดเสา โดยระบุว่า ในวันที่ สิบห้า มกราคม ที่นายชยพล ดโนไทย หรือเดฟ สมาชิกแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ได้เข้าไปแสดงตัวต่อเจ้าพนักงานตำรวจ ไถ่ถามเกี่ยวกับหมายจับมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ตามประมวลกฎหมายอาญา โดยหมายจับนี้เป็นหมายเดียวกันกับนิวสิริชัย ซึ่งหมายจับดังกล่าวได้ถูกแอบถอนหมายจับไปในภายหลัง แต่ตำรวจกลับแถลงว่าไม่มีชื่อของชยพลอยู่ในหมายนี้การตั้งข้อหามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง กับแพะในกรณีนี้ทำให้ส่วนกลางรู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจ เพราะเท่ากับดำเนินคดีผิดพลาด จนถึงกับส่งพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์ รองผบตร.รับผิดชอบงานด้านความมั่นคง เดินทางมาประชุมถึงที่สภ.คลองหลวง ในเวลาช่วงประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา แต่ในภายหลังได้แถลงว่าจะมีการตั้งข้อหาตามพรบธงและความผิดฐานอื่นๆกับผู้ที่มาทำกิจกรรม และรวมถึงการส่งสัญญาณจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในวันถัดมาอีกด้วย หลังจากจบกิจกรรมดังกล่าวไปแล้ว สิ่งแรกที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คลองหลวงควรจะทำคือการตั้งคำถามกับมาตรฐานทางการปฏิบัติหน้าที่และจริยธรรมของตนเองเกี่ยวกับมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ที่มีมาตรฐานต่ำเกินกว่าที่ควรจะเป็น กล่าวได้ว่าจะจับก็จับจะปล่อยก็ปล่อยโดยไม่มีมาตรฐานใดๆทั้งสิ้น แต่ตำรวจเลือกที่จะทำนิติสงครามกับประชาชนด้วยการดำเนินคดีแก้เก้อกล่าวหาประชาชนว่าใช้ธง หนึ่งร้อยสิบสอง แทนธงชาติ เช่นนั้นแล้วจึงต้องถามกลับไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าการกระทำดังกล่าวที่เป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์เป็นความผิดอย่างไร การนำธง หนึ่งร้อยสิบสอง ขึ้นมานั้นแน่นอนว่าไม่ใช่การใช้อย่างธงชาติ การแสดงเชิงสัญลักษณ์ด้วยวิธีการเหล่านี้หรือวิธีการอื่นใดก็ตาม ย่อมอยู่ในขอบเขตของเสรีภาพอันพึงกระทำได้อยู่แล้ว ไม่ว่าผู้กระทำจะเป็นใครก็ตามสุดท้ายนี้ต้องขอกล่าวว่าอายไหมมาไล่ฟ้องคนในงานที่ตัวเองออกหมายคนมั่ว ศักดินาจงพินาศ ประชาราษฎร์จงเจริญ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ